อืม นี่พาผมไปไหนเองเนี่ย อันนี้พาผมไปไหนอีกครับเนี่ยคุณ
พาไปกินโจ๊กกับบะหมี่
อือหือแล้วดูทาง โอ้โห
บางทีเขาอาจจะมีทางดีกว่านี้ก็ได้แต่เรามาครั้งแรกไง
ต้องสักอย่างหนึ่งต้องมีเรื่องให้โดนด่าสักเรื่องหนึ่งอ่ะจริงๆนี่รถสวนมานี่คือชนเลยนะเนี่ยหลบกันไม่ได้เลยนะเนี่ยทางไหน
ซ้าย
ใช่เหรอ
เออ ต้องเปิดดูว่ารถกูไปได้ไหม
ซ้ายอย่างโล่งเลย
ผมมาถูกใช่ไหม
ไม่รู้ว่าก็ผมก็มากับคุณอ่ะ
ไม่ทางเป็นงี้วะ
ตรงไปเลย
ใช่เหรอวะ
ได้ใช่ไหม
ผมเป็นแท็กซี่ผมก็ไม่รู้ว่าทางนี้เขาเรียกว่าอะไร
น่าจะเป็นทางมอไซค์อ่ะมอไซค์สัญจรอ่ะแล้วคุณก็ฝืนเข้ามาไม่ไม่ไม่ฝืนหรอกมันมีรถสวนมีรถสวน่มันก็มาได้แหละแต่ทางมันก็จะพังๆหน่อยเมื่อเมื่อกี้คือเถียงกันไงมันมีสองเส้นไงแล้วเสือกเลี้ยวผิดไงมันมีคนเลี้ยวผิดไงไอ้ทางง่ายๆคุณก็ไม่ไปนะคุณมันเลี้ยวทางอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่ รถ ใช แต่ละวันแต่ละเดย์
อืมแต่ละมือแต่ละดี แล้วฝนก็จะตกแล้วด้วยนะดูดิ
เขตเขาให้ขึ้นสะพานนั้นปะวะ
ไม่น่าใช่เลี้ยวขวานี่ปะ เฮียนี่ขวาหน้านี่เงินไม่หาหาแต่เรื่องโอ้โห อันนี้เราอยู่ตรงไหนนะวัดอะไรเนี่ย
ไม่ใช่วะสุเหร่าอ๋อผมเคยมาผมเคยมาสุเหร่าเนี้ย
อ๋อสุเรา นี่แหละถูกต้องแล้วถ้าตามแมปนะ
แต่จริงรถยนต์น่าจะมาทางทางหลักได้นะ
อันนี้คือทางหลักปะ
ใช่ไม่ใช่ทางหลักข้างหน้าอาจจะเข้ามาได้
ใช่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 มันมีมันมีอีกซอยหนึ่งก็คุณเลี้ยวผิดไงก็ซอยดีๆคุณไม่เลี้ยวคุณมาเลี้ยวซอยอะไรก็ไม่รู้ดูดิ
เอาอันนี้ผมตาม จี พี เอส เผื่อใครตาม จี พี เอส ก็ก็ถือว่ายังปลอดภัยอยู่
อ่ะ อ่า
ปลอดภัยอยู่มาได้ถ้าคุณตาม จี พี เอส มา
แต่ถ้าคุณขับสิบล้อหรือรถบรรทุก
มาไม่ได้
<laughs> คุณมาไม่ได้นะครับรถสิบล้อแล้วรถบรรทุกทุกคนเขาก็ระวังกันแหละ
นี่ไงกีฬาเลย
เลี้ยวก่อน
โอเคโอเค
จะมาจึกจักจึกจักทางโค้ง
เออจามใครด่ากูอยู่ในคลิปเนี่ย
กูนี่แหละด่า ไม่ใช่ใครเลยกูนี่แหละ ไหลไปไหลไปนั่นไงข้างหน้ามันเป็นทางหลักเข้ามาหน่อยนึงก็จะเจอร้านโจ๊ก
ใช่ทางดีๆเขาก็มีเข้า
มึงไปเข้าทางไหนอะบัง ทำไมทางมันเป็นอย่างนั้นอะบัง
เมื่อกี้เรา insert ป้ายอยู่เพราะว่าเราไปเข้าทางข้างหลังจะเลยมา insert ว่ามันเข้าทางปากซอยได้เลยแล้วคุณน้าเขาก็เดินมาร้านนี้เป็นไงบ้างครับ
อ๋อก็ลูกค้าเยอะนะแต่ว่าเวลาเปิดแกน้อยไปหน่อย
น้อยไปหน่อย
ใช่เพราะผมเห็นแกเปิดมาลูกค้าก็เต็มร้านจนเวลาแกจะปิดลูกค้าก็ยังเยอะอยู่นะ
อ๋ออร่อยใช่ไหม
ก็ไม่ได้การันตีให้มาชิมเองดีกว่า
อ๋อ
มาชิมเองหน่อย
โอเคเดี๋ยวเราไปชิมกัน
เพราะว่าเพราะเพราะว่าความอร่อยเนี่ยบางทีแต่ละคนแต่ละลิ้นแต่ละนั่นมันอยู่ที่คนกิน
คุณน้าอยู่แถวนี้ใช่ไหมครับ
อ
เออมันืมันมามากินมาลองดูผมอยู่แถวนี้ผมเห็นก็เอ๊ะทำไมลูกค้าเยอะจังร้านเล็กๆอยู่มุมมุมหลบๆ
ม
คุณน้าขายอะไรอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย
ครับ อ๋อผมขายรองเท้ามือสองครับ
อ่าเปิดร้านอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
เอา พาผมไปดูหน่อยก็ได้นะครับ
<laughs> พาไปดูหน่อยไหมครับจะได้แบบ
ป้าพาผมไปดูหน่อยครับ
ฝากหน่อยฝาก
ครับสักครู่หนึ่งสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็เก็บละเป็นรองเท้ามือสอง
อ๋อ เก็บกี่โมงเนี่ยครับ
ค่ำๆเดี๋ยวก็เก็บละมันไม่มีไฟอะไรอ่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคอยากได้สักครู่ไหม
โอ้ยไม่ไม่เป็นไรครับ
สองสองคู่ร้อยสองคู่ร้อย
ขอบคุณมากคุณนะผ่านมาก็ก่อนจะเข้าไปร้านโจ๊กก็
นี่
ใครแบบ
ครับครับ
ฝนตกก็เลยเปลี่ยนรองเท้าได้นะสองคู่ร้อย
ก่อน ก่อนเลี้ยวซ้ายเข้าร้านโจ๊กนี่แวะร้านรองเท้าก่อน
ครับ
สองคู่ร้อยเท่านั้น
เลย
ครับผม
มาถึงแล้วคุณก็พาผมไปอ้อมมาเมื่อกี้เข้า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 หลังซอยเหรอ
ใช่จริงๆมันเข้าปากซอยได้เลยปากหมุดนักกีฬาแหลมทองสิบสองก็ได้ครับ
ซอย ซอยซอยนักกีฬาแหลมทองสิบสอง
ใช่เข้าไปประมาณยี่สิบเมตรถึงร้านเลย
ไหนไหนเห็นไหมเห็น
โจ๊กอยู่ขวามือ
นะตรงนู้นใช่ปะไปเลยเดินไป
อ่า ไป มาครับทุกคนตะกี้ที่เราไปเลาะเส้นทางอะไรกันมานั่นนะตามในคลิปเลยแต่จริงๆทางที่สะดวกสบายกว่านั้นนะมีแล้วเราก็มาถึงบะหมี่เกี๊ยวป้าฮาลาลอยู่ที่กีทาแหลมทองเฮ้ยใช่ป่ะอ้าไม่แน่ใจ
อืม ใช่เปล่าใช่เปล่าใช่เปล่าเอาดีๆ เรียกบังแกมาไหมบังแกจะเอาโจ๊กมาเสิร์ฟเนี่ยอามา
เออเดี๋ยวบางบางโจ๊กนี่
มาเอามา
เชิญครับบาง
ครับผม
มาแล้วคุยกับเจ้าของร้านโดยตรงขออนุญาตติดไมค์นะครับ
ครับครับครับ
ชื่อร้านถูกไหมบะหมี่เกี๊ยวป้าฮาลาล
มีเกี๊ยวป้าฮาลาน
ชื่อร้าน หมี่เกี๊ยวปลาฮาลาลก็เป็นตอนแรกผมดูมาเนี่ยมันเป็นร้านเกี่ยวกับโจ๊กแต่จริงๆแล้วมันคือเด่นบะหมี่หรือยังไงครับผม
ครับ คือขายทีแรกเราเน้นบะหมี่มีบะหมี่ก่อนเลยอย่างแรกเพราะว่าร้านมันเล็กๆเองตอนแรก
อ่า
ผม ขายเป็นแบบร้านข้างทางเอาหม้อโจ๊กเอาอะไรมาวางไม่ได้
เราต้องลองมาก็ลองชิมบะหมี่ด้วยเลย
อย่างตอนแรกบะหมี่ก่อนแล้วก็ มันเรามีได้สูตรโจ๊กมาด้วยไงอยากขายโจ๊กเหมือนกันอะไรเงี้ยอยากให้คนได้ชิม
อืม ที่มาที่ไปของโจ๊กเนี่ยผมเนี่ยมันเป็นโจ๊กฮ่องกงด้วย
โจ๊กฮ่องกง
แล้วก็บะหมี่บางก็บอกเหมือนดูจากหาข้อมูลมาก็คือร้านบางเนี่ยก็คือเหมือนแบบว่ามีแบบจีนๆคือตรงเป็นแบบสูตรมาจากไหน
อ่า ใช่ มาจากจีนเพราะว่า
มาได้ไงครับผม
ต้องเล่าอย่างนี้น้าชายผมเขาเขาเป็นมุอัลลัฟซึ่งเขาตอนนั้นนะเขาเป็นเด็กสิบแปดสิบเก้าเนี่ยเขาก็ทำงานร้านบะหมี่
ขยายความนิดนึงเดี๋ยวเผื่อคนดูไม่เข้าใจคำว่ามูอัลลัฟมูอัลลัฟก็คือคนที่ต่างศาสนิกก็คือเมื่อก่อนเขาไม่ใช่เป็นมุสลิมไม่ใช่อิสลามแล้วเขามาเข้าอิสลาม
เขามาเข้าทีหลัง
อ่าเขาเรียกว่าเขาหรือง่ายๆคือมุสลิมใหม่นั่นเองอ่าประมาณนั้นก็
เขามา ได้ภรรยาน้าเป็นเป็นน้าผม
อ่า
อ่าอยู่ตรงนั้นแล้วเขาก็มีอาแปะที่เป็นคนจีนเลยเขามาอยู่ที่นครสวรรค์แล้วเขาก็มีร้านเปิดร้าน
อ๋อ
เขาก็ได้สูตรจากตรงนั้นมา
ก็เลยได้สูตรมาเมื่อก่อนก็คือเขามีสูตรสูตรจากทางจีนอยู่แล้วคือเมื่อก่อนเขาอาจจะเป็นคนต่างศาสนิกแต่เขาก็แบบว่ามีสูตรได้สูตรนี้มาแต่ว่าสูตรที่ได้มาเดี๋ยวบางทีส่วนผสมมันไม่ฮาลาล
ใช่ ใช่ ใช่
อ่าตามตามนั้นเลย
ก็มา ใช่
แล้วก็เลยมาดัดแปลงให้มันฮาลาล
เปลี่ยนเปลี่ยนเอาที่ไม่หาร้านออกไป
ด้วยกับวัตถุดิบ
ใช่
ทำให้แบบอ่าพี่น้องมุสลิมอ่ะทานได้อ่าแล้วคนทั่วๆไปเนี่ยที่ไม่ใช่พี่น้องมุสลิมก็ทานได้ด้วย
ใช่ ใช่ก็
ทูอินวันไปเลย
ใช่ อย่างที่เห็นเห็นเนี่ยกากเนี่ย
กาก
ปกติแล้วต้องเป็นกากอะไรอ่าก็เป็นกากไก่กระเทียมเจียวไป
กากหมู แต่ผมเคยถามเพื่อนนะว่ากากกากไก่อย่างเงี้ยอร่อยนะ
มาจากหนังไก่มีน้ำมันอร่อยอยู่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวลองชิมบะหมี่กันเลยครับน้ำซุปนี่จะบอกว่าร้านบางเนี่ยก็คือทำเองทุกอย่าง
<laughs> อ่า ทำเองทุกอย่าง
บะหมี่ด้วย
อันนี้บะหมี่เราเราหาสเปคที่คล้ายๆของเราอาจจะไม่เป๊ะขนาดนั้น
อ่า อ๋อ คัดสรรวัตถุดิบ
คัดสรรบางวันเราหาเส้นบะหมี่ไม่ได้นี่เราไม่ขายเลยนะ
โอ้แสดงว่ามีเจ้าประจำแน่นอนมีแบรนด์ประจำแน่นอนแต่ก็ความลับนิดนึงแหละ
ช่วงโควิด มีเจ้าประจำ ความลับ
<laughs> ลองน้ำซุปก่อนเลยน้ำซุปนี่ปรุงเองไหมครับหรือหาเจ้าประจำอีกอ๋อปรุงเอง
ปรุงเองปรุงเอง อันนี้ปรุงเองจริงทุกอย่าง
โอเคครับ
<laughs> มีเส้นบะหมี่ที่เราทำเองยากหน่อย
มาทุกคนน้ำซุป เบาๆโล่งคอหวานหวานนี่หวานใช้เท้าไหมครับ
หวานกระดูกหวานไชเท้าหวานน้ำซุปผัก
อ่าใช่
ใช่ไหม
อ่าน้ำซุปอร่อยครับผม
เจอบังแกตรงไหนอะไรยังไงเล่าที่ให้เราให้ผมฟังหน่อย
เจอแกที่เมืองจีนไม่ใช่
อ๋อ
เอามาครับทุกคนเราลองเส้นบะหมี่ที่เขาคัดสรรนะเขาบอกเขาคัดสรรนะ นุ่มตัวเส้นเขาแบบเส้นทรงแบบไม่กลมไม่แบนอะครึ่งครึ่งกลางๆอะทำไมถึงเลือกเส้นนี้จะคัดสรรบะหมี่ไงที่บางนี่แบบว่าถึงจะมาเป็นวัตถุดิบของร้านเอกลักษณ์ถึงเลือกเส้นประมาณนี้
กึ่ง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  ตัวนี้มันแช่ไว้ในน้ำซุปนานแล้วมันมันอยู่ได้นานโดยที่แบบมันไม่เปื่อยอะ
อ๋อมีทดลองด้วยว่า
ทดลอง
เส้นตัวไหนที่แบบอยู่น้ำซุปนานๆแล้วมันมันมันไม่เละ
ใช่ ใช่เวลาลูกค้าเอาไปกลับบ้านเนี่ยบางทีเขาไม่ได้กินตอนนี้
อ๋อ
ถ้ามันอยู่ได้นานแล้วแบบมากินแล้วเอ้ยยังรสชาติยังได้อยู่เนี่ยเอา
โอเคเกี๊ยวเกี๊ยวทำเองไหมครับ
ทำเองครับ
อืมแน่นนะ
ใส่อย่างนี้แหละ
แล้วก็ดูก่อนนะว่าแน่นแป้งหรือแน่นเลย
<laughs> ไก่ล้วน
ไม่แป้งนะไก่ล้วนๆ
ๆไก่เด้ง
ผสมเอง
ผสมเองทำเองทุกขั้นตอน
เพราะว่าถ้าซื้อมาบางทีแป้งมันเยอะ
ใช่ทำใหม่ๆผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีขายอ่ะ
ถ้ารู้ก็คงไม่ทำเอง
<laughs> ทำก็ทำเองเหมือนเดิม
<laughs> ถ้ารู้ป่านนี้จะได้สะดวก
ตอนนี้ซื้อไปแล้ว
อืมแต่ด้วยกับบันวิธีพิถันมันก็เลยทำให้มันอร่อยอันนี้เจียวเองเลยใช่ไหมครับบัง
เจียวเองเลยครับร้อนๆไปเลย
อืม อืมกรอบๆแล้วก็น้ำซุปร้อนๆเบาๆโล่งๆ
ตัวนี้เด็กชอบด้วยนะน้ำบะหมี่น้ำใสเนี่ยเด็กมาติดเลยใครเด็กที่ไม่กินข้าวไม่ไม่ชอบกินข้าวอะไรเนี่ยโยนไปคำเดียวเท่านั้นแหละหมด
ติดคอ อ๋อปลาเกี๊ยวใหญ่ไงเกี๊ยวมันใหญ่
<laughs>
อันนี้ไก่แดงใช่ไหมครับ
ไก่แดงครับ
ไก่แดงนี่พิเศษยังไงครับบัง
ย่างครับตัวนี้
ย่าง
ย่างที่อื่นที่ไหนไม่รู้ต้มหรือยังไงไม่รู้ของเราย่าง
เตาถ่าน
เตาถ่าน
มีกลิ่นควันนิดนึง เพลินจริงหมดถ้วยแล้วเนี่ย
อันนี้เบาๆสำหรับคนแบบไม่ชอบกินแบบรสจัดจ้านอะไรเบาๆโล่งๆตอนนี้หกสิบบาท
ถ้วยเท่าไหร่ครับ บะหมี่ หกสิบบาทเครื่องเกี๊ยวไก่กาก
กาก
อันนี้ถามหน่อยอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับถ้วยหนึ่ง
อันนี้จะเป็นถ้วยยี่สิบบาท
ถ้วยยี่สิบบาทเต็มถ้วยแต่ว่าใส่ในถ้วยมาแล้ว
ครับ ไม่ต้องสั่งเพิ่มก็ได้ปกติเราก็ให้อยู่แล้ว
ให้อยู่แล้วแต่บางคนแบบกินในแบบแล้วติดใจอ่ะสั่งเพิ่มมาก็ถ้วยละยี่สิบบาท
อยาก อยากอัดเยอะๆก็จัดไปเลย
อืม
ยี่สิบบาทเท่านั้น
ผ่านไหมครับบะหมี่เกี๊ยวอร่อยอันนี้เป็นแบบแห้งใช่ไหมครับ
แห้งครับแห้งน้ำแดง
ต้องบีบมะนาวไหมครับเห็นมีมะนาวให้มาด้วย
ก็คงต้องอย่างนั้น
ให้มันครบครบ
ถ้าเนี่ยมัดไทยไม่เปรี้ยวสั่งเพิ่มมะนาวได้นะเดี๋ยวหยิบมาให้
ถ้าคุณชอบเปรี้ยวมากสามลูกได้ไหม
สามลูกจัดไปเลย
สามลูกก็ได้ด้วย
เอาสามลูกก็ได้เอาเดี๋ยวผมจะนั่งดูว่าจะกินหรือเปล่า
เอา โอเคกูให้กับมึงกินไหมอ่ะอันนี้ต้องร้านน้ำแดง
ราดน้ำแดงครับ
อันนี้เขามีน้ำแดงให้เรานะครับทุกคน จำเป็นต้องหมดถ้วยไหม
ไม่ต้องหมดก็ได้
อ๋อโอเค
จะถามทำไมสั่งเขาหมดแล้ว
น้ำแดงทำเองไหมครับบัง
ทำเองทุกอย่างเลยครับ
น้ำเองก็ทำเองมันคือเฮบูบอยผสมน้ำ
เฮลบอยครับ
เอาไหม
ไม่ ไม่ใช่มันเป็นเครื่องพวกเครื่องยาจีน
เครื่องยาจีนแล้วบังรู้ว่ามันมีขายสำเร็จแล้วเดี๋ยวนี้
อ่า ถ้ารู้ผมก็คงซื้อ
เอาเหรอ
<laughs> คงซื้อไปใช้แล้วแหละ
สามลูกก็ได้นะแต่กูจะนั่งดูว่ามันกินหมดไหม
สามลูกได้
น้ำแดงผมรู้สึกว่ารสชาติมันผมก็กินมาเยอะนะไอ้บะหมี่แห้งราดน้ำแดงอ่ะไม่หวาน
เดี๋ยวหวานเดี๋ยวลูกค้าเติมเองได้
อ๋ออ่าใช่ใช่
<laughs> เพราะว่า
มีกลิ่นยาจีน
ใช่ครับ
มันเป็นสูตรของมันใช่ไหมหรือว่ามัน
เป็นสูตรของเขา
ที่อื่นที่หวานๆเนี่ยคือปกติคือมันหรือว่ามันมีทั้งคนชอบแบบนั้นหรือว่าแบบนี้ถ้าเป็นบางแนะนำการกินบะหมี่น้ำแดง
จริงๆ จริงๆแล้วมันควรจะหวานเพราะว่าตัวเนี้ยเขาเอาไว้หมักไก่แดงด้วยเวลาที่จะเอามาเสิร์ฟเราก็ต้องปรุงให้มันจางลงหน่อย
อ๋อ
เพราะว่าถ้ามันหวานเกินก็นั่นแหละบางคน
แต่ผมชอบแบบนี้นะอย่างที่บางเขาบอกอะทำให้เป็นกลางๆแล้วอร่อยแต่ผมชอบแบบว่าผมไม่ต้องเติมน้ำตาลนะแต่ก็อร่อยแล้วมันรู้สึกเหมือนเปรี้ยวๆเปรี้ยวมะนาวที่บีบนั่นแหละ
เปรี้ยวมะนาว
<laughs> เอ้ยขาดไม่ได้มากากไก่ราด บางอร่อยจริงว่ะ แน่นทุกคำอาจจะบอกให้แน่นจนแบบติดคอถ้าคุณกิน <coughs> ถ้าคุณกินอ่ะเพราะว่าเกี๊ยวเขาใหญ่แล้วแน่นเนื้อแน่นถ้าคุณติดคอคุณกินไปเหอะน้ำอ่ะเพราะว่าน้ำอะไรบางน้ำมันฟรีไหมเนี่ย
ถ้าสมัคร member ของทางร้านอ่ะ
อ่า
จะฟรีน้ำหนึ่งขวดน้ำน้ำไหนก็ได้เนี่ยน้ำน้ำสีน้ำอะไรก็ได้
ได้ทุกน้ำ
แต่ทุกน้ำหนึ่งครั้งที่นั่งกินอ่ะได้หนึ่งขวด
ก็คือคุณมากินร้านเนี่ยคุณได้น้ำฟรีหนึ่งขวดโดยไม่ต้องซื้อ
เดี๋ยวเราซื้อถ้าสมัครนะบอกที่ร้านว่าจะสมัครสมาชิกอย่างนี้ดีกว่า
แล้วสมัครยังไงบางเสียค่าสมัครไหมครับ
ไม่เสียครับ
อ้าวแล้วให้สมัครทำไม
บอก เก็บสถิติเฉย
อ๋อไม่มีอะไรจะทำว่าง
ๆว่างนั่งเก็บสถิติ
ก็คือง่ายๆนะทุกคนคุณมาร้านเขาว่าคุณสั่งจะกี่ถ้วยก็แล้วแต่บอกเขาว่าเป็นสมาชิกได้ไหมแค่นั้นแหละน้ำฟรี
ทุกครั้งที่มานั่งทานนะแต่
จะเอาแค่นั้น
แต่เอากลับบ้านไม่ไม่มีไม่มีนะไม่ไม่มีฟรี
ไม่มีเอากลับบ้านมาเมนูต่อไปที่ผมอยากผมมาวันนี้คือโจ๊กฮ่องกงโจ๊กเขาเรียกโจ๊กฮ่องกงไหมบาง
โจ๊กฮ่องกงครับโจ๊กฮ่องกงเห็ดหอมไก่เด้ง
โจ๊ก มาครับเมนูสุดท้ายที่ผมแบบอยากจะมาก็คือไก่เด้งเอ้ยโจ๊กฮ่องกงเห็ดหอมไก่เด้งเดี๋ยวไม่ครบไม่ครบ
ใช่ครับ
keyword อีกโจ๊กฮ่องกงเห็ดหอมเอ้ยเห็ดหอมไก่เด้ง
อ่าถูกแล้วถูกแล้ว
อ่าเนี่ยรอบังตบเนี่ยก็แต่เนื้อโจ๊กดีนะเหนียวเหนียว อ่าคือมันเหนียวเหนียวแบบไม่ไม่ได้เละก็เละนั่นแหละ
texture มันก็ยังเป็น
เนื้อโจ๊กคือแบบให้แบบตามนั้นนะทุกคน
ตามนั้น
อ่ะ นี่กินเห็ดหอมด้วย
ใช่ใช่
ใช่หนึ่งดอกน้ำหกสาย ในโจ๊กห้องโจ๊กนี่ถ้วยเท่าไหร่ครับบัง
ตอนนี้สี่สิบห้าบาท
อ๋อเคยเคยถูกกว่านี้
เคยสามสิบห้าบาท
เคยสามสิบห้าบาทตามวาระตามยุคสมัยของ ไม่ใช่คือตามตามยุคสมัยของแต่แบบของมันของของมันขึ้นเออ
ค่าเงินเฟ้อ อ่า ไม่ไหวจะแก้เลยนั่งกระดาษ
เออ ที่ใส่มาก็มีอะไรบ้างตับไก่เด้งเห็ดหอมแล้วก็กากากไก่บางคนชอบโจ๊กแบบนี้นะอาจจะแตกต่างจากโจ๊กแยกลำสาลีที่เราไปทานมาเมื่อคลิปก่อนนั้นเมนูนี้คนสั่งเยอะไหม
ไก่เด้ง กากไก่ อันดับหนึ่งเลยเมนู
signature เลยใช่ไหมโจ๊กฮ่องกง
signature เลยกลายเป็น signature ตอนแรกเราขายบะหมี่เกี๊ยวไม่คิดว่าโจ๊กตัวนี้จะจะกลายเป็น signature เหมือนกัน
ถ้วยหนึ่งสี่สิบห้าบาทให้แบบนี้ทุกคนไหมครับ
ให้แบบนี้ทุกทุกคนครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่หน้ากล้องนะ
ได้แบบนี้แหละ
จริงนะ
จริงสิ
คนดูถ้าตามมาก็คอมเมนต์ได้นะถ้าแบบถ้าคุณมาแล้วคุณได้ถ้วยนี้นะ <laughs> แต่ไก่เด้งเนี่ยเคี้ยวไปเนี่ยก็คือมันเด้งแหละคือแป้งเขาน้อย
ไม่ใส่แป้ง
ฮะ
ทุกอย่างเนี่ยไม่ใส่แป้งเลยยกเว้นเส้นบะหมี่นะ
แล้วมันยังไงบางไก่เด้งไม่ใส่แป้งมันมันจะเด้งมันมันมันแล้วมันประสานได้ไง
มัน บอกเคล็ดลับเลย
อ่าจัดไปอ่า
บอกได้บอกได้ ถ้าเป็นลูกชิ้นปลาเนี่ยเวลาเขาจะปั่นหรืออะไรเนี่ย
อืม
เขาจะใส่น้ำแข็งเพราะว่าการปั่นเนี่ยมันมีความร้อนของของเครื่องมันก็จะประสานกันถ้ามันถ้ามันเย็นตัวเนี้ย
อืมอืม อ๋อ หลักการเดียวกัน
เราใช้ความเย็นแต่เราไม่ได้ใส่น้ำแข็งลงไปเราทำให้มันเย็นแช่ให้มันเย็น
ปั่นในตู้เย็น อ๋อแช่ให้มันเย็นตอนแรกผมใช้คำว่าแป้งน้อยไม่มีแป้ง
เชื่อไหม ไม่ใส่แป้ง
ไก่เด้งที่ไม่ปลอม และที่ตามมาวันเนี้ยซึ้งใจกับบางคลิปเห็นบางเขาลงโซเชียลกินฟรีคือยังไงครับกินฟรีขอบคุณครับบัง
คือ อ้าว
อ๋อไม่
ฟรีฟรีผมผม
อ๋อไม่ไม่ใช่ กินฟรีไง
ถ้าเด็กหรือว่าคนท้องพวกเนี้ยโจ๊กเนี่ยเราเลี้ยงฟรีเลยกินจุๆสองสามถ้วยกันมาเลย
อืม แค่โจ๊กเหรอบะหมี่ด้วยไหม
ถ้าเป็นเส้นกับน้ำของเด็กเนี่ยเราเลี้ยงภรรยาผมจะชอบชอบเด็ก
ชอบเด็ก อ๋อ
ชอบเห็นเด็กในในร้านมาในร้านอะไรเงี้ยเขาเป็นคนรักเด็กเขา
ป้าป้า
<laughs> เวลานั้นเขาก็อยากให้เด็กมาร้านอะไรเงี้ยมานั่งกินนั่งอะไรนั่งทานที่ร้านนะฟรีนะ
อืม เด็กมีกำหนดอายุไหมครับ
ตอนนี้ไม่ได้มองว่าอายุเท่าไหร่ก็สัก
ยี่สิบต้นต้น
เกินไป
อ๋อ
สักปหกมหนึ่งเนี่ย
ไม่เกินปประมาณปมหนึ่งประมาณสิบสองขวบอ่ะงั้นไล่มาเลย
สิบสองขวบอ่า ประถมประถมอ่ะประถม
สิบสองขวบลงไปถ้ามาทาน
แต่จริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะกำหนดอะไรขนาดนั้นนะเห็นว่าเออแต่งแต่ชุดนักเรียนมาอะไรเงี้ยก็อยากจะให้
เด็ก อย่า อุ้ย
ทาน
บางคนยี่สิบสามยี่สิบสี่ก็ใส่ชุดนักเรียนนะ มันเป็นคอสเพลย์ มาเป็นแก๊งเลยนะ
มาเอามาเดี๋ยวผมเลี้ยงมา
เด็กเด็กๆก็คือก็คือบางทีเขาเด็กเลิกเรียนอะไรเงี้ยมาฝากท้องที่ร้านบังได้
ใช่
คืออยากให้ทุกคนที่ผมมาเนี่ยก็คืออยากสนับสนุนเขาเพราะว่าเขาฟรีแล้วฟรีจริงๆด้วย
ฟรีจริงๆทำมาแล้ว
คนท้อง
คนท้องก็ฟรี
น้ำหนึ่งขวดหนึ่งถ้วยกินที่ร้านสุดยอดครับเอารออะไรตบมือดิเค
น้ำหนึ่งขวดหนึ่งถ้วย
อยากฟังเรื่องเล่าบังอ่ะที่แบบว่าการให้อ่ะให้มีแต่เพิ่มแล้วมันจริงๆด้วยประสบกับตัวเองมาแล้ว
ประสบกับตัวเองมาแล้วนี่เรื่องจริงมากๆมีช่วงหนึ่งผมทำร้านมาหลายร้านละแล้วมันเจ๊ง
ยังไงครับ อ่า
มันเจ๊งทุกที่เลยผมก็ไม่ไม่ไหวละผมก็เลยต้องย้ายเข้าไปอยู่ในซอยเล็กๆคูหาเล็กๆมีครอบครัวหนึ่งเขามานั่งทานมีลูกเขาเอาลูกมาสามคนแล้วหลังจากนั้นเขาก็สั่งโจ๊กให้ลูกส่วนตัวเองเนี่ยเขากินกินแห้งผมจำได้เลยแห้งน้ำแดงเขาถามผมว่าอะไรอร่อยอะไรเงี้ยผมก็แนะนำแห้งน้ำแดงก็เขาก็กินไปปกติ
อืม
หลังจากนั้นเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ถามว่าเท่าไหร่
ครับ
ผมบอกตอนนั้นตอนนั้นแห้งมันราคาห้าสิบห้าบาท
อ่าใช่
แต่ตอนนี้หกสิบห้าละ
อ่าอ่า
ก็บอกห้าสิบห้าบาทก็งงสี่ถ้วยทำไมห้าสิบห้าบาทผมบอกอ๋อโจ๊กเด็กกินฟรีครับไม่ไม่คิดตังค์อยู่แล้วจะไม่เอาจะอย่างนั้นอย่างนี้จะจ่ายก็จ่ายให้ได้ผมบอกมันไม่ไม่
จะจ่ายตังค์เหอะ คือแบบจะจ่ายไม่อยากเอาเปรียบจะจ่าย
ไม่เป็นไรภรรยาผมชอบเด็กก็เลยให้เด็กมากินฟรีก็ไม่ได้คิดอะไรเขาก็ออกไปจากร้านหายไปวนเขาไปวนรถอยู่ซื้อแตงโมมาให้ผมลูกหนึ่ง
เอามาให้ปอกให้กิน
เอามาให้ผมเอามาให้ผมซื้อแตงโมมาให้ลูกหนึ่งไม่ได้คิดอะไรผมว่าอ๋อขอบคุณมากบังอะไรเงี้ยผมก็ผ่านไป
อ๋อ เรามีน้ำจิตเขาก็มีน้ำใจเขาก็อยากตอบแทน
ใช่ เขารู้สึกว่าไม่ได้ว่าต้องไงต้องตอบแทนเพราะว่าให้ให้โจ๊กลูกเขากินฟรีอะไรเงี้ย
อ่า
ผ่านไปเขาไม่รู้เขาไปหา Facebook ผมจากไหน Facebook ส่วนตัวเลยนะก็ทักมาถามว่าใช่เจ้าของร้านไหมอยากจะชวนมาอยู่ด้วยกันเพราะว่าต้องตอบแทนเพราะว่าให้โจ๊กลูกเขาฟรี
อ่า อ๋อเหรอ อยู่ด้วยกันนี่ก็คือไปอยู่กับเขาหรือมาขายร้านอยู่ตรงนี้อ๋อ
มาขายอยู่ด้วยมาขายอยู่ด้วยกันเพราะเขาเห็นร้านผมเนี่ยร้านผมเนี่ยร้านเล็กๆที่จอดรถที่จอดอะไรที่นั่งมันก็ไม่ดี
นึกว่าจะบ้านแตกซะแล้ว จอดรถลำบากกลัวคนตามมาลำบากเราอาจจะขายได้น้อย
จอดรถลำบากครับ ก็เลยตอบรับบังเข้าไปก็มาได้มาอยู่ตรงนี้
ตอนนั้นที่เขามากินเขาก็คนคนนั้นผมเชื่อเขาก็ไม่ใช่เป็นคนลำบากอะไรหรอกแต่เขาเห็นในน้ำใจ
ว่าง่ายคือเขาจะมาเดือดร้อนทำไมเขาก็อยู่ของเขาไม่จำเป็นต้องมาช่วยอะไรผมก็ได้แต่เขามีมีน้ำใจเพราะเราให้น้ำใจเขาก่อนเขาก็เลยมีน้ำใจให้กับเรา
ทุกวันนี้ก็เลยมีร้านนี้ขึ้นมาแล้วนี่ก็เป็น story แล้วก็เป็นเหตุผลที่ยังคงการแจกฟรีกับเด็กๆในการมารับประทานอาหาร
ครับผม
ฝากร้านไว้เลยครับผม
ร้านหมี่เกี๊ยวป้าร้านเปิดสี่โมงครึ่ง
สี่โมงครึ่ง
ปิดสามทุ่มครึ่งหยุดวันอาทิตย์
หยุดวันอาทิตย์นะครับทุกคน
ร้านอยู่นักกีฬาแหลมทองสิบสองเข้ามาหน่อยเดียวครับประมาณร้อยเมตรขวามือ
อร่อยทุกเมนูอิ่มมาก
ผมว่า
อิ่มกว่าอาหารก็คืออิ่มอกอิ่มใจกับเจ้าของร้านแบบนี้ครับผม
ครับ
สำหรับคลิปนี้ใครชื่นชอบก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องบังแจ๊ะด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดกระดิ่งเพื่อคุณจะไม่พลาดทุกคลิปที่เราลงแล้วก็ฝากเพจบังแจ๊ะด้วยมีอะไรฝากอีกไหมบัง
ไม่มีแล้วครับ <laughs> จะฝากกัน
โอเค ลาไปก่อนครับราตรีสวัสดิ์ครับทุกคนสวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย
บังแจ๊ะมาแล้วจ้ารีวิวรีวิวรีวิวทั่วไทยจะไปที่ไหนบังก็อยากรีวิวอาหารหลากหลายวัฒนธรรมที่ตัวบางนั้นอยากจะรีวิวของกินอร่อยร่อยไม่ได้กินบ่อยๆบังก็อยากรีวิวนั่งแท็กซี่ไปกับเพื่อนฝูงแวะนั้นแวะนู่นแวะไปรีวิวกลางวันก็รีวิวอาหารกลางคืนบางนั้นขับแท็กซี่รับคน ทำงานวนเวียนเวียนขับรถส่งคนตื่นเช้าแล้วไปรีวิวทั้งก๋วยเตี๋ยว